คุยกับมันที่มันจะทำอะไรเนี่ยเออ
เออ คุยคุยกับมันดิตะวัน
ถามมาเลยพี่
เราเข้าไปตอนนี้เลยไม่ได้เพราะมัน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมได้มากับเพื่อนๆนะ
สวัสดีครับจากช่องกิจเคทีนะครับ
สวัสดีครับผมตะวันครับ
วันนี้เนี่ยพวกผมก็จะมาสำรวจป่านะพี่ๆ แล้วตอนนี้พวกผมได้นั่งพักตรงนี้นะใช่ไหมกิจ
ใช่ครับ
เพราะเมื่อคืนเนี่ยพวกผมมานอนแคมป์อยู่แถวนี้นะ เพราะจากที่พวกผมไปส่งไอ้โจรพวกนั้นนะพี่ๆ แต่วันนี้ชายใหญ่ไม่ได้มานะ เสียดายนะ เพราะชายใหญ่ไม่ว่างนะพี่ๆ วันนี้พวกผมก็จะมาสำรวจป่าทางด้านนู้นนะ เพราะฝั่งนี้พวกผมสำรวจไปหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนี้พี่ๆจะเห็นน้องตะวันอะอยู่กับผมบ่อยๆนะ เพราะว่าชายใหญ่ชายใหญ่เนี่ยฝากน้องตะวันไว้กับผมนะใช่ไหมน้องตะวันก็นอนบ้านผมนะ แล้วก็น้องคนป่าอีกคนหนึ่งนะ เพราะชายใหญ่ไม่ค่อยว่างนะ แล้ววันเนี้ยพวกผมอะกับเพื่อนกินอะและน้องตะวันอะจะไปสำรวจป่าให้ทั่วเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวจะไปกันเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมสามคนด้วยนะครับ
ครับพี่ๆตอนนี้เราจะออกเดินทางกันแล้วนะซึ่งเพราะว่าเมื่อคืนเราพักตรงนี้
ใช่
ได้เป็นเวลาทั้งคืนเลยซึ่งเราไม่ได้เจออะไรเลยนะก็นี่เป็นพวกขยะที่เราใช้กินเมื่อคืนนะเป็น
เนี่ยครับก็ปลากระป๋องเนี่ยครับ
ชูเฟอร์มานะพี่ๆตอนนี้นะเป็นไฟที่เราก่อไว้
ก็ แต่เราก็ต้องเก็บนะ
ใช่
เดี๋ยวเราต้องเก็บเอาออกไปทิ้งนะ เวลาเราสำรวจป่าเสร็จเดี๋ยวพวกผมจะมาเก็บนะ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่อากาศเย็นมากเลยนะแล้วก็เป็นดีเลยผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะไปป่าฝั่งนู้นเพราะว่าฝั่งนี้ผมได้สำรวจไปทั่วเลยไม่เห็นอะไรผิดปกตินะและนี่เป็นทางที่เราก็เดินมาจากด้านบนนะ
ใช่ ใช่
ซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเลย
ไป
อ่ะ
เดี๋ยวให้กินน้ำนะ เพราะผมยังไม่ค่อยชำนาญแถวนี้นะพี่พี่
ป่าฝั่งนี้ก็จะไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะพี่เพราะว่าเป็นป่าเป็น
ปลาไผ่
ป่าไผ่
ใช่
ซึ่งถ้าเป็นป่าดงดิบก็มันจะมีพวกต้นไม้เยอะมากเลย
ไม่ใช่นะพี่พี่ก็ผมต้องขออภัยล่วงหน้านะ ถ้ากล้องผมมันออกจะมองนิดหน่อยนะ เพราะหลังจากที่ซูจับโจรป่าเมื่อวานนะ กล้องผมก็เกิดการแตกนะพี่ๆ ผมก็เสียใจมากนะ เพราะคลิปมันจะออกมาภาพไม่สวยนะ เพราะธรรมชาติเนี่ยมันสวยอยู่แล้วนะ แบบเวลาเจออะไรเนี่ยมันจะไม่ชัดเนี่ย ผมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆเลยนะ
ลมนี่แรงมาก
ทางแรกครับพี่กิต
ทางไหนเพื่อน
ข้างหน้านี่
หลับนำเลยพี่ไม่รู้เลยครับ
อืม ไปไป เดี๋ยวผมจะหันเป็นกล้องหน้านะพี่พี่ตอนนี้เพื่อนๆผมก็เดินไปข้างหน้าแล้วผมจะเดินตามหลังไปนะพี่พี่
อืม
วันนี้ก็ชิวๆนะครับ บรรยากาศนี้เย็นเลยนะ อันนี้มันเป็นหุบนะพี่พี่ อุ้ย
น่าจะเป็นเหวนะเราจะลงไป
ข้างล่างนั้นบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ ข้างล่างนี้เหมือนจะเป็นเหมือนหน้าผาลงไปนะพี่พี่ตอนนี้กิจก็ลงไปแล้วเดี๋ยวผมจะลงตามเลย นังตะวันลงก่อนเลย
ลงไปแบบนี้
ลงไหม
เราจะไปทำแบบข้างหน้ากัน
อ๋อ
อืมได้ได้ เฮ้ย
ตรงนี้เป็นจุดที่หินเยอะมากเลย
ใช่ ข้างหน้านี่มันเป็นหน้าผาเหรอ
สูง ความสูงนี่ใช้ได้เลย
อืม อ๋อพี่ๆดูครับ
อ๋อมันจะมี พวกรากไม้เยอะมากเลยนะ
บรรยากาศดีมากเลยนะ
อันนี้ต้นอะไรพี่กิต
นี่ไง ใหญ่มากเลย
อุ้ยมันเป็นโพรงเลยอะ
เป็นโพรงไม้ ข้างในเป็นโพรงไม้
เป็นโพรงเลยนะ
ดูสวยมากเลยนะข้างในเนี่ย
ใช่ ธรรมชาตินะธรรมชาติสรรสร้างนะพี่พี่ ไปเราจะไปดูตรงนู้นเลยไหม นี่ครับพี่พี่
โอ้ตรงนี้ยังก็มหัศจรรย์เลยพี่
อุ้ย สวยมากเลยนะครับ
เห็นข้างหน้านะเราขึ้นถึงลงเชือก
กล้องหน้าผมเนี่ยมันไม่แตกนะเมื่อวาน
โอ้
แต่กล้องหลังผมมาแตกนะเดี๋ยวผมจะเอากล้องถ่ายกล้องหลังให้ดูนะพี่พี่
น่ากลัวมากเลย ไม่ต้องลงไปหรอกมั้งเพราะ
เฮ้ย เป็นร่องเลย
ลากลากมานี่คือใหญ่มาก
อันนี้มันเป็นรากอะไรนะ
ใช้ต้นทรายปะ
อาจจะนะเหมือนต้นไทรอยู่นะพี่พี่
รากคือเยอะมาก
ฮึ น่าจะเป็นตะเคียนปะ
ใช่ปะ
อืมเหมือนจะเป็นตะเคียนนะ
มันขึ้นบนโคนหินใหญ่นะ
ลึกมากเลยพี่
ใช่พอพอต้นไทรระวังนะลื่นลื่นตกไปนี่ตายสถานเดียวนะ
ซึ่งตอนนี้เราว่า น่าจะเดินไปไม่ได้นะเราจะต้องเดินไปฝั่งนู้นต่อ
ใช่ ใช่พี่รู้ทาง
ลึกมากเลยทางนี้
ไป ลองเดินขึ้นย้อนกลับไปที่เก่านะ
เราจะต้องเดินย้อนกลับหาทางออกนะ เพราะทางนี้มันไม่มีที่เลย
ตามมาตะวัน ไป วันนี้เราจะสำรวจเยอะไหมเพื่อนกิจ
เราต้องสำรวจ ทั้งวันอ่ะเพราะ
ใช่
พวกเนี้ยพวก สิ่งอันตรายเยอะแล้วก็ บางทีอาจจะมีพวกที่ว่า ช่วยตัวเองไม่ได้แล้วก็โดนทำร้าย
เพราะอันนี้มันก็เป็นช่วงสงครามใช่ไหม
ใช่
ที่แบบ พม่าเนี่ยพวกพม่านะพี่ๆมันจะชอบ มาทำร้ายพวกชาวบ้านนะหาของป่าหรือจากฝั่งนู้นเลยนะฝั่งพม่า ไปเพื่อนกิจนำเลย
เราขึ้นไปทางนี้ว่าเหมือนว่าจะมีทางขึ้นไปนะ
ใช่ เฮ้ย เหมือน เหมือนเห็นใครอะกิจ
ใช่ปะอืม
เออ
เฮ้ย ใครวะ
นะเข้าไปดูเลย
นายพรานปะ ใครครับ
ใครครับ
เขาบอกว่า
บอกว่า
มันบอกว่าจะไปไหนกันพี่
อะไร
เอาเข้าไปเขาถามว่า
มันถามว่าเจอพวกเออ สองแม่ลูกไหมพี่
ฮะสองแม่ลูกไหน
ไม่รู้เขา
มีอะไรบ้างเขาบอก
นั่นแหละ เขาบอกเจอสองแม่ลูกไหมพี่
แล้วเขาจะทำอะไร
ไม่ มาเมื่อนั่นแหละ
อ่า ถามนี่
ถามว่าเลยพี่
ถามว่ามันจะเอาไปทำอะไรสองไม่รู้
เออ
มันรีเมอร์ฉันนั่นแหละ
บอกว่า
ไม่ว่าอย่ามายุ่งนะพี่กับเรื่องของมันอะ
เราด่าเฉยเลย
เอาด่าพวกเราเฉย มันจะอะไรนะ
มันมันบอกอะไร
มันว่ามันจะฟันพวกเรานะ
เฮ้ยมัน
เห็นไหมมีมีดตรงมือมันอะ
ในพานนี่มันแปลกว่ะ
เหมือนมันแจ๋วนะ
ลองลองบอกมันให้มันไปไกลเลยว่ะ
เออ
ลียายยาย ซ้าย
ไป
ลี
เอา เอา
เอา มันด่าใช่ป่ะเมื่อกี้
ใช่พี่ ได้ยันแม่นะ
เหลือนจัดเลย
เอาในพานมึงด่าแม่เลยเหรอเดี๋ยวมึงได้ล่วงนะ
ไป
หมาสามนะเว้ย
ดูว่าน่าจะเป็นนายพรานกะเหรี่ยงนะ
มัน ใช่ใช่เพราะว่าภาษาที่พูดก็ไม่ใช่ภาษาไทยด้วย
แต่มันออกไปทางพม่านะ ใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้ว่ามันไปตามหาสองแม่ลูกของเขา
อืม
ว่าน่าจะมีอะไรแปลกๆนะ
มันได้ทำรูอะไรวะเนี่ยพี่
เฮ้ย
มีคนหา
มันเล่นของมาไว้ในพานตัวเนี้ย เขาป่าลึกๆแบบนี้มันก็ต้องมีของมั้งเลยนะ
น่าจะเล่นของแน่เลยเมื่อกี้ อยู่ๆก็มาด่าเฉยเลย
เออ มาคนเดียวแต่ห้าวเป้งเลยนะ
มันหายไปยังไง เหมือนว่าจะไม่เจอนะ
ใช่
รู้จักการพูดเมื่อกี้คือแจ๋วมากเลยนะครับ
ปากมันเก่งมากเลยนะ
มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้เห็นมาทางนี้เลย
เออ เฮ้ยมันเดินไวมากเลย หายไปเลย เอ้า หายไปเลย
หายเร็วจัด
หายไปเลย
เราไปหาฝั่งนู้นดีกว่า
เออ อุ้ย
แดนเสียงเดินพี่
เป็นเสียงเดินละ
เสียงใคร
เรามาฝั่งนี้
ไปตามกิจไปนะไปตะวัน
เราเริ่มจะขึ้นทางเนินแล้วนะ
ใช่
เราเริ่มจะสูงขึ้นแล้ว ไม่รู้ว่าในพรานคนเมื่อกี้ มันไปโดนอะไรมาหรือเปล่าอืม อารมณ์มันเสียมากเลยด้วย
ใช่นะ
มันเป็นหินขนาดใหญ่
อุ้ย
ผมว่านี่ก็น่าจะเคยเป็นปลวกนะ หรือว่าที่เผาถ่านนะ
น่าจะเป็นพวกชนเผ่าทำอะไรบ้าง
อันนี้นี่มันน่าจะเป็นแบบ มันเป็นหลุมที่แบบเอาไว้ให้น้ำนะ แบบคนสมัยก่อนอะ เวลาฝนตกมาน้ำมันจะขังไว้นะแล้วก็แบบเอาไว้กินนะเวลาเดินป่าเนี่ย
มีจัดอะ มันมีมีกองไฟป่ะเนี่ย
เออ
ใช่มีกองไฟด้วย
เนี่ย
อืม รอยนี้น่าจะ
ไม่ไหม้เลย
ไม่ใหม่เลย
รอยไม่ไหม้เลยนะ
เป็นของนายพรานหรือเปล่าไม่รู้ไอ้ไฟเนี่ย
อืม หรือว่ามันจะเป็นพวกเผาป่า
ไม่รู้อะ
อืมเอาไง
เดี๋ยวเรา นั่งพักตรงนี้สักพักหนึ่งก่อนเพื่อดูสถานการณ์นะ
เออเดี๋ยวนั่ง ใช่เดี๋ยวเรานั่งพักก่อนนะ ตอนนี้นะ ที่เราได้มาเจอรอย คนจุดไฟนะพี่พี่ ไอ้รอยนะมันเป็นรอยใหม่มากนะ ผมว่าเนี่ยเพิ่งจะเมื่อคืนนะรอยนี้นะพี่พี่ มันอาจจะเป็นของไอ้นายพรานที่เราเจอตัวเมื่อกี้นะ
อ่า
ไอ้คนเมื่อกี้มันก็ ปากร้ายมากเลยนะ
หลากหลาย
ทรงมันก็
เมื่อคืนมันน่าจะตั้งแคมป์ตรงนี้
อืม ทรงมันมันเอามากเลยนะ เพราะจุดนี้มันเป็นจุดที่แบบเหมาะกับการ พักแรมอยู่นะ
ใช่
พอมันลงมันสามารถดูรอบๆได้ว่ามีจะมีตัวอะไรเข้ามานะพี่
คืออากาศวันนี้ก็เย็นมากนะ
ๆอืม
ไม่รู้ว่า มันจะกลับมาในจุดนี้อีกหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ไม่เห็นของมันเลยนะเพราะว่ามันน่าจะเก็บของไปหมดแล้ว
ใช่
เห็นแค่รอย ไฟที่มันจุดเมื่อคืน มันน่าจะมาสำรวจอะไรบางอย่าง
ก็
ก็มีหลุมขนาดยักษ์เนี่ย
ที่
มันน่าจะมาดูเหมือนกัน
แล้วก็อะไรนะที่ที่น้องตะวันบอกอ่ะมันมาหาสองแม่ลูกใช่ไหม
ใช่
ลูก
มันน่าจะ
อืม
มีอะไรบางอย่างปกปิดอยู่อะซึ่งเมื่อกี้เราถามไปมันก็ไม่ตอบนะ
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องตามหามันสักหน่อยเพราะว่า มันอาจจะ ทำร้ายคนอื่นก็ได้พวกนี้มัน
แต่เมื่อกี้ที่มันบอกอะพี่มันบอกเหมือน
มีดีและไม่ดี
เหมือนผมได้ยินมาเหมือนมันจะมาหาพวกสมิงอะพี่
ใช่ไหม
สมิง
ใช่พี่มันก็เลยถามสองแม่ลูก
แต่แต่เรื่องสมิงนี้ซาไปนานแล้วนะ
ใช่
แถวแถวเนี้ยป่าแถวเนี้ย
ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าเนี่ย เขาน่าจะตามหาสมิงอยู่แน่ๆ
อืม ใช่
เดี๋ยวเราเอามีดมาด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเราไปตามหาในพรานดีกว่า
เออไปกันเลยนะ
ซึ่งมีดเนี่ยเราจะเก็บไว้ป้องกันตัวเพื่อในพรานมันเจ้าเล่ห์ใส่เรานะ
อืมใช่
ใช่ เขาก็จะให้พี่พีเป็นคนถือนะ
เอาเลย
ใช่ครับ
ได้นะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะไป ไป
ครับตอนนี้เราจะออกเดินทางต่อแล้วนะซึ่งเพราะว่าเราไม่เจอว่าในพรานจะกลับมาเลย
ใช่
เราได้นั่งเป็นชั่วขณะหนึ่งอะ
เราก็ซุ่มดูมันก็นานอยู่นะ
จะข้างในต่อพี่กิต
ผมคิดว่ามันน่าจะย้ายที่แล้วล่ะ
อืมอะไรนะ
ข้างในต่อครับพี่กิต
ฮะ
ลงไปข้างล่างนู่นไหม
เดี๋ยวเราทำแต่ฝั่งข้างหน้านี่ก่อน
อ๋อโอเค วันนี้ก็เสียดายมากเลยนะที่ ใช้ใหญ่ไม่มานะพี่ๆเพราะใช้ใหญ่เนี่ยก็เป็นตัวบูตัวแรกคนหนึ่งเลยนะ แต่ก็ดี ตอนนี้พวกผมก็จะสำรวจไปเรื่อยๆใช่ไหมกิจ
ใช่
แต่อาวุธผมเมื่อคืนนะผมที่ผมเอามานอนด้วยมันหายนะ มีดผมอะหายเฮ้ย
เป็นเสียงมาจากไหน
ผมมาจากหม้อพี่นะ
ฝั่งนู้นปะ เสียงมันไหนพาเลย ไอตัวเมื่อกี้ที่มันด่าเราอะ
ลองลองไปฝั่งนู้นมาลองไปหา
ไป
เสียง มันตะโกนด่าอะไรทุกอย่าง
เฮ้ย
นี่พี่เจอแล้ว
ใช่มันปะ
ใช่ปะ
ใช่นะ
มันทำอะไรวะ
มันกำลังคู่ใครไม่รู้อะ
ลองเข้าไปดูใกล้ มันทำอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงอย่านะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตะวัน ถือกล้องให้พี่นะ
นี่
เฮ้ยนายพัน
เฮ้ย ทำร้ายเด็กเหรอ ไงดิกิต
ลองคุยกับมันที่มันจะทำอะไรนะครับเออ
เออคุยคุยกับมันดิตะวัน
ถามมาเลยพี่
เราเข้าไปตอนนี้เลยไม่ได้เพราะมันเพื่อเดี๋ยวมันเข้าไปแทง คนนี้
ถามมาเลยพี่พี่
บอกมันทำทำไมมันถึงทำไปเนี่ย
เนื้อเหมือนมันนั่นแหละ
โล นึกว่าฉันอะไรฮะ เอามาเอามาเออเออเหรอ เอออย่าช่องมือ นี่
เออนโลนโลชมาเมเออสมิงว่ะนโลบ้า
มันพยักหัวด้วย
นโลบ้าเนื้อใครบ้า
ใครชนะอะไรสิละ
ใคร
มันไม่ตอบเราเลย
เนื้อใครบ้า
คิดเอาไงดิ
เยี่ยมมันนั่นแหละ
น้องร้องแล้วนะ
กล้องยี
มันว่ามันจะฆ่าพี่
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่พีเป็นไรเลยพี่ พี่พีไรเลยพี่
ไป
อังละอังละ
อย่านะ
เนื้ออังลาเบอร์ โถย
เลย
มึงเลยเพิ่งนะ
มึงเป็นอะไร
มันบอกว่าอะไรวะ มันมันบอกว่าจะมายุ่งทำไมนะเมื่อกี้
อืม อย่านะ
มันไม่ยอมไปว่ะ ไป
เฮ้ย
เอ้ย
ดุยด่า
พอเบื่อเบื่อเบื่อแล้วเลย
เออว่าเราว่าดูน้องก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราดูให้
พี่พีไล่มันไปเลยพี่
เฮ้ย เบลอชีบอยเบลอเบลอ เนโจ้เนเบอร์ชี
เฮ้ย ดูน้องด้วย
พี่พีไล่ไล่มันก่อนเลยใช่ไหม
เดี๋ยวพี่คอยคุมเชิงให้นะ เมื่อกี้ผมไม่อยากฟันมันนะผมกลัว
เด็ก
อืม
มีเด็กด้วยวะ
เป็นแม่ลูกนะ
มันไม่ยอมไปจริงๆเลย
เนื้ออังลาบอ
สรุปเอาไงดี
ไล่มันเลยไล่มันเลยที
ไป
เนื้ออังลาบอ
มันไม่ยอมไปอ่ะ
มึงไปเลยนะ
ไม่รู้ว่ามันโดนอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย ไล่ไล่มันไป เดี๋ยวเราไล่ตามมันก่อน
ไป ไป
ผมไปสู้อ่ะตอนลงมาก็
มีหลายคนนะ
มันหนีแล้วทุกคน
ถ้าเราไม่ใช้แหละกำลังสู้กับมันนะมันไม่ยอมหนีแน่ๆเลย
มันไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันจะไปไกลหรือเปล่าเนี่ยแหละ
ใครเลยยะก็ ใครเลยยะอย่ามาเอาจ้อง มาจากไหนเนี่ย ฮะ
เออ
เขาฟังเราออกปะตะวันลองคุยดูดิ
ดูซิเยี่ยมมันนั่นแหละ เนื้อกายป่ะ นึกได้ว่า
มันเขาชี้ไปฝั่งนู้นนะ
บ้านอะนะผมถามเขาว่าบ้านอยู่ไหน
อืม
เขากลัวเราป่ะ
อืม บอกว่าไม่ต้องกลัวเรามาช่วย
แห้งมากเลย เบอร์สามมีไอเออ
ลองลองไปคุยกับแบบเอ้ยใกล้ๆเขาแบบเอาหูติดเขาเลยเขาอาจจะไม่กล้าคุยอะไรแบบ
อืม
ให้เขากระซิบบอกก็ได้ให้กระซิบบอกกับตะวัน
หนึ่งเพื่อนนั่นแหละ
ให้เขากระซิบข้างหูตะวันเลย
อืม
เป็นเพื่อ ไม่ได้ป่ะ
ตะวันให้เขากระซิบข้างหูเลย
อ่ะ
ไม่ได้ป่ะ
เขาบอกว่าอะไร
ฮะ อ๋อเขาบอกบ้านเขาไม่มีนะเว้ยบ้านเขาเป็นคนอพยพมา
เขามาจากที่ไหนบอกครับ
อืม
แล้วเย่แล้วคุณแหละ ของบะย่องพี่พม่า
ของของไปยอง
ครับผม
เขาเขามาหาผักหรือว่าอะไรบ้าง
เออเข้ามาทำอะไรลองถามดูดิ
เขาหนีมาเว้ย
หนีมาเหรอ
ใช่
บอกบอกให้เขากลับไปดีกว่ากลับไปทาง
เออ
ทางที่ช่วยเหลือได้ฝั่งนู้นนะเพราะว่าฝั่งเนี้ยอันตรายเยอะ
ใช่
ใส่ถ่ายอ่ะถ่ายแล้วก็เบลอเมอร์เชอร์นะซีนะ อายุนะซีเยี่ยมนั่นแหละ หืม
เขายังอาจจะไม่ค่อยกล้าคุยกับเราเท่าไหร่เราจะต้องค่อยๆถามไปก่อน
ใช่นะ ไอ้ ในพานี่มันหายเงียบเลยนะ
เมื่อกี้มันทำรุนแรงมากเลย
อืม มันจะฟันเด็กเลยนะเมื่อกี้ผมก็ไม่อยากจะฟันมันนะ
เขากอดลูกเขาแน่นมากนะ
อืม
ดูเขาก็แห้งมากอะพี่
เราก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะ
เขาเสบียงอาหารเราเราเก็บไว้ฝั่งนู้นไง
อืม ใช่
เราไม่ได้ถือมาด้วยเพราะว่า
เราไม่รู้นะ
เราจะต้องกลับไปตั้งแคมป์อีกรอบหนึ่งไง
อืมเราก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้นะ
ใช่
เอาไงดีอากิจ
เดี๋ยวเราจะ
ไปส่งไหม
ไปส่งดีกว่า
ไป
นี่
เพราะก็เนอะพัวพี่เดินไปเซอร์เลย
นี่ยี่ท่านะครับ
อ่ะ เออ
พี่เดิมมีเธอละเอีย
เราไม่ไม่ทำอะไร
ระวังนะเขาห่วงลูกเขามาก
เออ
เบื่อเด้อมีเธอละเอีย
พี่พี่
ไป
ถามจะยังมีมีใครบ้าง
อืม
โอ้ได้เนเนเนโซ่ใหญ่อ่ะมือ
ฮะ เนื้อโซ่เนี่ย ไม่มีนะพี่
น่าจะเหลือแค่นี้
เพื่อนหรือว่าเราจะ จบกันเลยไหม เราจะไปส่งเขาก่อน
พาไป พาขึ้นทางฝั่งนู้นก่อนดีกว่าใช่ไหม
ไป ได้
เขาน่าจะรอดมาแค่สองคน
อืม
เมื่อกี้ถ้าเรามาไม่ทันนี่คือ
ไม่รอดแน่ๆเลยนะ
เพราะว่า ไอ้ผ่านนี่เร็วมาก
เดี๋ยวผมจะอยู่ข้างหน้าให้ ทางนี้เอ้ย ได้ไหมหนามนะทางนี้ก็ได้
โอ้ยเลย อยู่แล้วเยอะ
อืม
เราต้องคงกลับนะเพราะว่าถ้า
ใช่
ให้อยู่ในป่าต่อไปคือไม่ไม่รอดแน่เลยของ
ใช่
แม่ ลูกเนี่ย พี่แล้วเขา
ไป เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงปืน
ปืนในพานเปล่าวะ แป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อน
เฮ้ยบอกเบาๆก่อน
เสียงมาจากฝั่งนู้นวะ
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มาจากฝั่งนู้นเลย
เสียงคือดังมากเลยปืนเมื่อกี้ เดี๋ยวตื้อล่างมือ
เสียงสนั่นป่าเลยนะ
มันยิงคู่เราเปล่าวะ
อืม
มันน่าจะกลับไปเอาปืนแล้วแหละไม่ก็ไปหาเพื่อนมันอะ
ใช่ เราว่าต้องรีบไปส่งแล้วแหละ
เราจะต้องรีบเดินแล้วไป
เออ
เดี๋ยวเราก็ต้องปิดคลิปแล้ว
ไป อืม
เพราะว่าเราจะต้อง รีบเดินด้วยถ้า
ใช่
เรายังถือกล้องแบบนี้อาจจะไม่ทันในพันนะเพราะมันอาจจะตามมาทัน
อาจารย์ตะ ใช่ เพราะในพันตัวเนี้ยมันไวมากเลยนะ
เพราะมันมีปืนด้วยไงถ้า
ใช่
ซึ่งเรามีมีดเราอาจจะเสียเปรียบมัน
ใช่ใช่
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
นะพี่พี่
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทั้งสามคนด้วยนะครับ
ใช่ ก็คลิปเนี้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกผมเลยนะใช่ไหมกิต
ใช่ครับ
เดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะรีบไปส่ง ป้าเขาและน้องแล้วนะ
เราจะต้องรีบส่งด่วนเลยนะ
อ่าไปกันเลยครับ ผมไปละ